สวัสดีครับ เคยคิดไหมครับ ศาสตร์การคิดเชิงอัลกอริทึมอาจจะไม่ได้มีแค่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ แต่ยังอยู่ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้บน LINE OA ชุดที่หนึ่ง เรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีกับศาลท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปค้นหาคำตอบว่าการคิดแบบอัลกอริทึมเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนวีดวิทย์สไตล์ครูนัทอย่างไร ในกิจกรรมครั้งนี้เราจะพาผู้เรียนย้อนเวลากลับไป เพื่อสำรวจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆศาลท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ลองจินตนาการดูสิครับว่าเมื่อเวลาผ่านไป โลหะที่สร้างหรือสิ่งของในศาลจะเกิดการสึกกร่อนมีสนิมขึ้น นั่นเป็นผลของการเกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วเราจะหาคำตอบเหล่านี้ได้อย่างไร คำตอบก็จะอยู่ในทักษะการคิดเชิงอัลกอริทึม ที่จะช่วยให้ผู้เรียนทำงานและคิดอย่างมีระบบ ทั้งการเก็บข้อมูล การทดลอง การวิเคราะห์ และตั้งสมมติฐาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้ต่างกับการแก้ปัญหาในชีวิตจริงของเราเลย แล้วถ้ากระบวนการคิดเชิงอัลกอริทึมคือการผจญภัยในโลกแห่งความคิด ที่เราได้ทำทุกวันนี้ล่ะคืออะไร รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เริ่มต้นโดยผู้เรียนเริ่มจากการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามหน้าที่ของแต่ละคน โดยจะมีกล่องของ A-Box นะครับ ที่มี wristband แต่ละสีเพื่อระบุหน้าที่ต่างๆ ซึ่งใครที่ได้เป็นคุณอำนวยนะครับ ก็จะต้องคอยดูแลและกำกับติดตามในการวางแผนทำกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง เพื่อค้นหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีด้วย โดยใช้กระดาษโพสต์อิทนะครับทำการสร้างโฟลว์ชาร์ตในการทำงานของแต่ละกลุ่ม เพื่อที่จะให้รูปแบบการทำงานเนี่ยนะครับ เป็นการแบ่งงานกันเป็นย่อยๆนะครับ และทำการตั้งสมมุติฐานและวางแผนเป็นขั้นตอน ก็จะเหมือนกับนักสืบที่ค่อยๆไขปริศนาไปเรื่อยๆ ตามขั้นตอนของการทำกิจกรรมที่อยู่ภายในชุดกิจกรรมการเรียนรู้บน LINE OA ทุกขั้นตอน ซึ่งตอนนี้มีความรู้เรื่องของปฏิกิริยาเคมีอยู่เบื้องหลัง จากการผจญภัยเชิงอัลกอริทึมนี้ ผู้เรียนแต่ละกลุ่มได้นำความรู้เรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับทักษะการวิเคราะห์เชิงระบบ เพื่อวิเคราะห์การเกิดปฏิกิริยาเคมีว่ามีอะไรบ้างที่เกิดภายในศาลท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก โดยการทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ จะทำการเดินทางไปสำรวจสถานที่จริง เพื่อนำความรู้ที่ได้จากห้องปฏิบัติการมาอธิบาย และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือนำความรู้ที่ได้มาแก้ปัญหาต่างๆ ที่อยู่ภายในศาลท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ผ่านกระบวนการคิดแบบอัลกอริทึม เช่น ปัญหาการเกิดสนิมบริเวณดาบท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก สุดท้ายนี้การเรียนรู้ไม่ใช่แค่การเก็บเกี่ยวความรู้เท่านั้นนะครับ แต่มันก็คือการเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้เข้ากับชีวิตจริง และสถานที่สำคัญในอำเภอพิชัย ผ่านชุดกิจกรรมการเรียนรู้บน LINE OA ที่จะพาผู้เรียนไปสำรวจการเกิดปฏิกิริยาเคมีในสถานที่สำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการปลูกฝังทักษะการคิดเชิงอัลกอริทึม ให้เป็นทักษะที่ติดตัวในทุกมุมมองของการใช้ชีวิต อยากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าทุกครั้งที่เราคิดเป็นระบบ เรากำลังพัฒนาตนเองให้เข้าใจโลกด้วยมุมมองที่มีเหตุผลและน่าตื่นเต้นมากขึ้น